ไอสัตว์พวกกูบ้าคลั่งเหมือนกับแสงอุตสาหเจอกับมึงมันจะเป็นต้องมาใช้คาถาเดี๋ยวกูไปมึงไม่ต้องรักษาเพราะยังไงมึงก็โดนกูหั่นศพแล้วไปฝังอะอยู่ทางนู้นมึงก็ตาย อยู่ทางนี้มึงก็ตาย งั้นมึงก็โดนกูเก็บไปไปต้องแทงให้มิดใช้แค่ปลาโดนกระจายในควาย
สวัสดีครับ จากบริการขนส่ง ขออนุญาตเรียนสายคุณสมชายหมายปองครับ ครับครับพูดอยู่ครับโทรมามีอะไรครับผม พอดีลูกค้ามีพัสดุตกค้างที่ต้องชำระเงิน อ่าแล้วแล้วผมต้องทำไงครับเนี่ย หากท่านลูกค้าไม่รีบดำเนินการจะกลายเป็นคดีความนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมรีบโอนไปเลยครับใจเย็นนะครับ
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งรีบโอนใจเย็นๆเช็คก่อนนี่มันเบอร์มิจฉาชีพโทรไอ้พวกนี้น่ะมันขี้โกงตั้งสติคิดก่อนสักนาทีก่อนจะรีบโอนอ่ะไม่เชื่อไม่เร่งไม่รีบไม่โอนกลโกงไอ้พวกนี้มันมีทุกรูปแบบอ่ะไม่เชื่อไม่เร่งไม่รีบไม่โอนกลโกงไอ้พวกนี้มันมีทุกรูปแบบ
ฮัลโหล สวัสดีครับ เบอร์โทรคุณค้างชำระ ทำตามนะ เอาเงินบัญชีของคุณมาตรวจสอบ มีพัสดุสิ่งผิดกฎหมายถูกอายัดฟังนะ โอนเงินของคุณมาตรวจก่อนอ่ะไม่งั้นจะโดนคดี ก็เพราะคนก่อนหน้านี้ผมก็ฟ้องมาแล้วไง หลอกว่าโอนผิดบัญชี หลอกให้โอนอีกที ผมก็ทำมาแล้วไง ปลอมเป็นตำรวจพร้อมจะดูแล และ เอ ไอ จัดฉากผมก็ทำมาแล้วไงหลอกว่าโทรจากธนาคารพร้อมจะ take care ก่อนที่คุณจะรู้ตัวเงินก็ลอยไปแล้วไง
คนมันจะโดนยังไงก็โดนอยู่ดี หลอกให้พี่ตายใจแล้วหนูก็โกงอีกที ไม่อยากโดนคดีเอางี้ให้รีบโอน หลอกเอาเงินเข้าบัญชีนี่แหละวิธีโจร
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งรีบโอนใจเย็นๆเช็คก่อนนี่มันเบอร์มิจฉาชีพโทรไอ้พวกนี้น่ะมันขี้โกงตั้งสติคิดก่อนสักนาทีก่อนจะรีบโอนอ่ะไม่เชื่อไม่เร่งไม่รีบไม่โอนกลโกงไอ้พวกนี้มันมีทุกรูปแบบอ่ะไม่เชื่อไม่เร่งไม่รีบไม่โอนกลโกงไอ้พวกนี้มันมีทุกรูปแบบ
อยากมีตังค์ใช้ไปเปิดบัญชีให้กับพี่อยากได้เงินฟรีๆเอาไปบัญชีละ สองพัน ขั้นตอนง่ายๆตัวพี่นั้นรับประกันสองบัญชี สี่พัน มีของแถมอีกมากมายจงเตรียมตัวไว้ให้ดีตกเป็นผู้ต้องหาบัญชีม้าในครั้งนี้ต้องมารับโทษติดคุกอยู่หลายปีแลกกับการเปิดบัญชีได้เงินเพียงไม่กี่พัน
ต่อไป ไอ้พวกลิงก์ที่แปลกปลอมมันจะบอกว่าท่านโชคดีแค่เพียงกดลิงก์ก็แจกทอง พวกท่านอย่าหลงเชื่อไอ้พวกนี้มันของปลอมไม่มีอะไรได้มาฟรีๆจากวันที่ดีท่านอาจจะปวด อยากให้พวกท่านดูดีๆ ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆบางคนทำงานเป็นปีๆแต่ต้องติดคุกแบบฟรีๆถ้าใครที่ยังทำอยู่อยากให้ลองคิดอีกที ถ้าเงินมันได้มาง่ายคงไม่ต้องทำงานเป็นปี
ด้วยความห่วงใย จากสืบนครบาล
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งรีบโอนใจเย็นๆเช็คก่อนนี่มันเบอร์มิจฉาชีพโทรไอ้พวกนี้น่ะมันขี้โกงตั้งสติคิดก่อนสักนาทีก่อนจะรีบโอนอ่ะไม่เชื่อไม่เร่งไม่รีบไม่โอนกลโกงไอ้พวกนี้มันมีทุกรูปแบบอ่ะไม่เชื่อไม่เร่งไม่รีบไม่โอนกลโกงไอ้พวกนี้มันมีทุกรูปแบบ
ด้วยความห่วงใย จากสืบนครบาล หน่วยงานที่เป็นที่พึ่งของประชาชน
แค่เพียงกดลิงก์ก็แจกทอง พวกท่านอย่าหลงเชื่อไอ้พวกนี้มันของปลอมไม่มีอะไรได้มาฟรีๆจากวันที่ดีท่านอาจจะปวด อยากให้พวกท่านดูดีๆ ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆบางคนทำงานเป็นปีๆแต่ต้องติดคุกแบบฟรีๆถ้าใครที่ยังทำอยู่อยากให้ลองคิดอีกที ถ้าเงินมันได้มาง่าย คงไม่ต้องทำงานเป็นปี
ด้วยความห่วงใยจากสืบนครบาล
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งรีบโอนใจเย็นๆเช็คก่อนนี่มันเบอร์มิจฉาชีพโทรไอ้พวกนี้น่ะมันขี้โกงตั้งสติคิดก่อนสักนาทีก่อนจะรีบโอนอ่ะไม่เชื่อไม่เร่งไม่รีบไม่โอนกลโกงไอ้พวกนี้มันมีทุกรูปแบบอ่ะไม่เชื่อไม่เร่งไม่รีบไม่โอนกลโกงไอ้พวกนี้มันมีทุกรูปแบบ
ด้วยความห่วงใยจากสืบนครบาลหน่วยงานที่เป็นที่พึ่งของประชาชน
อย่าเล่นกับระบบเข้าใจปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะไปไหน เจอกันบ่อยนะช่วงเนี้ย บอกแล้วอย่าเล่นกับระบบ ไป
พูดอยู่คำเดียวไม่เบื่อมั้งไงวะเล่นระบบเนี่ย เล่นกับระยองเล่นกับระนาดมันก็ได้ใครเนี่ย
แจ้งไง
แจ๊ไหน
สามีคุณแจงไง
แจ๊สามีแจง
เออ
เยอะไปแล้ว
ไหนจะไปคันไหน
ฮะ
แอร์เย็นเหมือนกัน
ได้หมดเหรอ
อ่ะไป
ความห่วงใยจากสืบนครบาล
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งรีบโอนใจเย็นๆเช็คก่อนนี่มันเบอร์มิจฉาชีพโทรไอ้พวกนี้น่ะมันขี้โกงตั้งสติคิดก่อนสักนาทีก่อนจะรีบโอนอ่ะไม่เชื่อไม่เร่งไม่รีบไม่โอนกลโกงไอ้พวกนี้มันมีทุกรูปแบบอ่ะไม่เชื่อไม่เร่งไม่รีบไม่โอนกลโกงไอ้พวกนี้มันมีทุกรูปแบบ
ด้วยความห่วงใยจากสืบนครบาลหน่วยงานที่เป็นที่พึ่งของประชาชน
อย่าเล่นกับระบบเข้าใจปะ